ซินแสหมิงนะครับอยู่ที่ศิวาคาเฟ่นะครับลาดพร้าว130นะครับคาเฟ่ดีๆที่อยากให้ทุกท่านเข้ามารู้จักเข้ามาเยี่ยมชม นะครับวันนี้เรามาถ่ายทำกันนอกสถานที่ซินแสหมิงอยู่กับทีมงานของ Bright TV Bright Today นะครับและในครั้งนี้จะเป็นดวงชะตาของปี 2568 นะครับปีมะเสง นะครับ ชาวลัคนาราศีกุมในปี 2568 ฟังให้ดีนะครับ ในปี 2568 นั้นนะครับเป็นปีที่ดาวพฤหัสดาวใหญ่นะได้ย้ายไปอยู่ในตำแหน่งตรีโกณร่วมธาตุลมกับลัคนาราศีกุม ดาวพฤหัสไปเป็นประนะครับเป็นปีที่ดาวพฤหัสนะครับไปส่งผลในทิศทางที่นะครับจะมีความสำเร็จดีแต่ก็จะมีการลงทุนหรือมีรายจ่ายบางอย่างเพิ่มขึ้น แต่ก็จะเป็นปีที่ชะตาชีวิตจะมีความสำเร็จไม่น้อยมกรากุมภามีนาเมษา4เดือนแรกของปี 2568 ชาวลัคนาราศี กุมน่าจะได้เริ่มต้นทำอะไรสักอย่างหนึ่ง นะครับอาจจะมีคนนะครับเบิกทางให้ซึ่งก็จะมีความสำเร็จเป็นที่น่าพึงพอใจแล้วก็จะเป็นความสำเร็จที่อยู่บนพื้นฐานของการได้รับการอุ้มชูการผลักดันจากคนรอบตัวเป็นอย่างดีแม้จะมีรายจ่ายจุกจิกนะครับแต่เชื่อว่าชาวลัคนาราศีกุมจะมีวินัยในเรื่องของการเงินอย่างดีเช่นกัน มกรากุมภามีนาเมษาช่วงนั้นเป็นช่วงการบุกเบิกหรือทำอะไรใหม่ๆพฤษภามิถุนายนนะครับกรกฎาสิงหางานจะมีความสำเร็จแต่ใครที่ทำงานประจำดูงานประจำอยู่ให้ระวังเจ้านายตำหนินะครับพยายามอย่าไปสร้างเงื่อนไข แห่งความขัดแย้งใดๆพอเข้ากันยาตุลาพฤศจิกาธันวาช่วงนั้นดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆทีเดียวมักจะได้รับความสำเร็จมีความมั่นคงจากหน้าที่การงานที่ทำดาวราหูย้ายมาทับลัคนาราศีกุมนะครับได้เกษตราธิบดีเป็นตำแหน่งที่ราหูนั้นมีความเข้มแข็งแล้วก็เป็นปกิณกะโชคบ่งบอกถึงมีความสำเร็จมีความโชคดีเงินทองไหลมาเทมา ชาวลัคนาราศีกุมนะครับในปี 2568 นั้นดวงมีความโดดเด่นมากๆคนรักคู่ครองหรือ partner น่าจะนำพาเอาสิ่งที่ดีมาให้จะริเริ่มทำการสิ่งใดก็ตามมักจะได้รับการสนับสนุนจาก partner หรือคนรักคู่ครองของชาวลัคนาราศีกุมนั่นเองนะครับ ในปี 2568 นะครับผมได้เกริ่นไปแล้วว่าการงานนอกจากจะมีความสำเร็จดีแล้วสำหรับคนที่ทำงานประจำมานานอาจจะได้เริ่มต้นนะครับทำธุรกิจของตัวเองใครที่มีธุรกิจของตัวเองอยู่แล้วมีโอกาสจะขยับขยายต่อยอดธุรกิจเดิมที่ทำอยู่ ใครนะครับที่กำลังมองหาอาชีพที่2จ็อบที่2จ็อบที่3จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างแน่นอนเป็นความสำเร็จที่อยู่บนการตัดสินใจที่มั่นคงของชาวลัคนาราศีกุม ชาวลัคนาราศีกุมนะครับต้องบอกว่าดาวเสาร์จะขยับเดินหน้าถอยหลังอยู่ในช่วงประมาณวันที่ 19 พฤษภาคมนะครับแล้วก็จะไปขยับเดินเสถียรนะครับถอยหลังกลับมาในช่วงประมาณเดือนสิงหาคม ไปอยู่ในเรือนตรงนี้ชาวลัคนาราศีกุมพยายามนะครับพินิจพิเคราะห์ในการใช้จ่ายเงินหรือการลงทุนอย่าไปใช้อะไรที่ ไม่เกิดประโยชน์แล้วก็อย่าไปลงทุนอะไรที่ผิดประเภทธุรกิจใดๆที่เสี่ยงต่อกฎหมายเลี่ยงได้เลี่ยงเลยอย่าเข้าไปทำนะครับไม่ว่าจะเป็นการชักจูงจากใครก็ตามเลี่ยงได้เลี่ยงเลยทำสิ่งที่คุณถนัดและถูกต้องถือว่าให้ความสำเร็จอย่างมากแล้วส่วนในเรื่องของความรักนะครับคุณมีโอกาสจะได้รับการสนับสนุนจากคนรักคู่ครองหรือเพศตรงข้ามคนโสดมีโอกาสที่จะมีเพศตรงข้ามมาถูกอกถูกใจหรือได้มีการพูดคุยคบหากันนั่นเองนะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามดูดวงD ในทุกช่องทางนะครับกับดูดวงD Bright TV Bright Today และทุกๆช่องทางโซเชียลของซินแสหมิง นะครับแล้วก็วันนี้นะครับผมถ่ายทำกันนอกสถานที่ในดวงชะตาของปี 2568 นะครับปีมะเสงกับสถานที่ตรงนี้ศิวาคาเฟ่ลาดพร้าว 130 มาเที่ยวสถานที่นี้มาชมบรรยากาศดีๆมารับพลังงานที่ดีนะครับจากศิวาคาเฟ่ลาดพร้าว 130 ขอให้ทุกท่านโชคดีคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดสำเร็จดังใจทุกประการไปก่อนนะครับสวัสดีครับ